น้อง ผู้สูงวัยอย่างมีคุณค่า ท่านคือ คนบ้านกลาง ที่เกิดมาแล้วจะต้องมีคุณค่า ความมีคุณค่าก็คืออยู่ในตัวทุกท่านเองทุกท่านต้องทำได้เกิดมาแล้วชีวิตหนึ่ง ชาติหนึ่งชาตินี้ ทำได้ครับ นะแล้วก็ เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานให้ลูกหลานนั้น จดจำไว้ชั่วชีวิตของลูกหลานนะว่าเรามี ตามีปูมีตามีที่ห้องเรียนห้องเนี้ยถ่ายรูปไว้แล้วก็ส่งพจที่ไปของงบจะต่อเติมแล้วก็มีห้องน้ำตอนนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำข้างบนก่อน เอาข้างหลังนี่อะไรข้างหลังคานมีห้องน้ำ เดี๋ยวไปทำความสะอาดห้องน้ำนั้นด้วยเดี๋ยวฝากไปบอกแม่บ้านนะครับ
เดินทะลุตรงนี้ไปเลยเนี่ยเข้า
เนี่ยที่ข้างหลังนี่ก็มี
ไม่ต้องเดินอ้อมเดิน
ของสนามฟุตบอลนะครับนี่ก็ เราจะทำให้ทุกคนไปอบต.บ้านกร่างโดยนายกโดยผมสีทหารเสือนะครับรับรองถวายชีวิตทำให้ทุกท่าน สุขกายสุขใจมาที่นี่แล้วมาเรียนรู้ มาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชีวิตของทุกท่าน มีความสุขและ มีคุณค่า อย่างที่สุดครับขอบคุณทุกท่านครั้งหนึ่งที่มา เรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ ขอบคุณที่นำขยะมา ด้วย คนที่ไม่มา มีความผิดจะต้องโดนทำโทษ
หอมแก้ม
นะครับ มันขยะนะครับขยะมันเรื่องจริงนะเราต้องทำเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีตอนนี้มีธนาคารขยะทุกหมู่แล้ว ของนี้เป็นกองทุนขยะหมู่บ้านกลางเป็นตัวอย่างที่ได้หมื่นกว่าได้ประมาณ13,000นะครับที่ผมบอกไปแล้วนะขอให้เรื่องขยะเป็นเรื่องของที่อยู่ในฝังหัวจิตหัวใจว่าขยะคือเงินขยะคือทอง ขยะต้องคัดแยกที่บ้านแล้วเอาขยะที่ขายได้มาทุกวันพุธครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านสุขภาพดีกายดีใจดีสุขใจ อายุยืน100 ปีขึ้นไปครับ
เราถามพอดีถามพอดี
เอาแหกโค้ง
อะไรนะ
แหกแล้วออกมา
เฮ้ย มันหนุนพุทธ
อะไร ถูกไหม อะไรแล้ว
อะไรอะไร อะไรต้องร้อยแล้ว เราไม่มีตังค์ซื้อกิน เอา
แถม50 150
แค่150เอาขอบคุณหน่อยเร็ว เดี๋ยวไปลักของหมาเขา อ๋ออยากหนา ถามว่าไปลักของหมาไหมอยากหนา เดี๋ยวมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวมานี่